ครับมื้อนี้อยู่กับเป้าพุกอีกหนึ่งคลิปนะครับมื้อนี้จะพามายามเบ็ดนะครับมัน อันยามเบ็ดแล้ว มื้อนี้จะพาไปยามด่างขามแม่น้ำซีน้ำนะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่ายามเบ็ดกี่หมานบ่หมานครับ โอ้ปลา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 เฮ้ยหมานแล้วครับปลาเครื่องตัวนึงครับ อันนี้เป็นเบ็ดขามแม่น้ำซี่นะครับนี่ ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ ปลาเครื่องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งต่อนะครับว่ามันจะมีอีกบ่ครับ เพราะว่ามันเง่าครับ ปลานางครับ ปลานางเนาะ นี่ครับปลานาง ครับยังอยู่กับบ่าวพุกนะครับ จากที่เฮายามเบ็ดขวมซี่แล้ว เฮาไปยามด่างอย่างด่าง14เส้นบ่ถือครับ บ่ได้จักตัวเลยครับหัวแรกด่าง วันนี้มาจะมายามรอบครับ เดี๋ยวจะไปยามด่างหัวสุดท้ายไต่รอบเข้าลงไปนี่ วันนี้มายามรอบก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดีครับ เบิ่งน้ำกันเนาะครับนี่ ของ ยามรอบมันครับ ปลาอีเพียไงครับ ปลาอีเพียไงครับถือรอบ โอ้ตัวนี้ว่าต่ำกว่า3 โลครับ ตัวนี้ครับ ให้เบิ้งในรอบนะครับอย่ามันเต้นออกครับ ประมาณ3 โล3 โลกว่าเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ มีตัวน้อยตัวนึงนะครับตัวนี้ ปล่อยมันนะครับตัวนี้ตัวน้อยปล่อย ครับ เขายามรอบแล้วจังน้อยเขาก็จะไปยามด่างต่อครับ ถ้าไปเบิ้งด่างน้ำกันนะครับว่ามันกี่มันบ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้จากที่เฮายามเบ็ดขามซี่มา เฮาได้ปลาเคิงตัวหนึ่ง กับปลานางตัวหนึ่ง มันนี่ก็เลย มายามรอบ ยามรอบหมานอยู่ครับ ได้ปลาอีเพียใหญ่สองตัว มันนี่ยามด่างยามด่างบ่มีครับมื้อนี้ จากที่เฮายามมาสามอย่างเบ็ด รอบด่าง มีรอบครับ ไข่แน่กะโม เบ็ดกับปลาเคิงตัวหนึ่งปลานางตัวหนึ่ง ก็พอได้ครับช่วงนี้ปลามันหายาก ด่างนี่สองหัวบ่ได้จักโตเลยครับ ปลาเป็นช่วงปลามันอึดครับช่วงนี้ บ่ค่อยถือบ่าวปุ๊กก็บ่รู้คือกันครับมาว่าเป็นหยังก็บ่ค่อยถือ เอาไว้คลิปหน้า ถ้า มื้อใดหมาน บ่าวปุ๊กจะลงให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องอำลาพาจากก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ